23 ครับ ยังใช้รายละเอียดนะครับจากข้อ 22 อยู่นะ ยังใช้กราฟเดิมอยู่ครับ ตรงนี้เขาถามครับ ความสัมพันธ์นะครับระหว่างอุณหภูมิครับ อุณหภูมินะ แต่ละข้อจะมีการให้อุณหภูมิมาครับ แล้วก็ให้เราเช็คนะครับ เกี่ยวเรื่องของความข้นไฮโดรเนียมไอออนหรือว่าค่า pH POH ครับ โอเคครับ ตรงนี้ย้อนกลับมาที่จุดเดิมก่อนครับ ก็คือเมื่อกี้บอกไว้แล้วครับว่าตราบใดที่เป็นน้ำบริสุทธิ์นะครับ ทุกๆอุณหภูมิเนี่ยความเข้มข้นครับของไฮโดรเนียมไอออนที่แตกตัวได้ จะเท่ากับความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนที่แตกตัวได้นะครับ ความเข้มข้นตรงนี้จะเท่ากันเสมอนะ เมื่อมันเท่ากันครับ ค่า Kw เนี่ยมันก็เลยสามารถเท่ากับความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนยกกำลังสองหรือว่าความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนยกกำลังสองก็ได้นะครับโอเคนะครับ อันนี้คือที่สรุปให้จากข้อก่อนหน้านะ ทีนี้เราลองมาดูครับว่าจะเช็คแต่ละข้อเนี่ยว่าข้อไหนเป็นข้อที่ถูกได้ยังไงครับ กราฟที่เขาให้มานะครับ กลับไปดูอีกทีนึงครับ กราฟที่ให้มาเนี่ยแกน y เป็นค่า pKw นะครับ ดังนั้นจากตรงนี้ครับที่เราสรุปเป็นสูตรมาแล้วเนี่ยลองแปลงสูตรนิดนึงครับ เปลี่ยนค่า kw นะครับ เราใส่ลบ log ไปข้างหน้าครับ ใส่ลบ log ไปข้างหน้านะ เป็นลบ log kw ครับ ลบ log kw ครับจะเท่ากับลบ log ไฮโดรเนียมไอออนครับยกกำลังสองนะ หรือก็เท่ากับลบ log ไฮดรอกไซด์ไอออนยกกำลังสองครับโอเคนะครับ take ลบ log ไปข้างหน้านะครับ เพื่อเปลี่ยนเนี่ย IKW ตรงนี้ให้กลายเป็น PKW ครับ ตรงนี้เราเขียนใหม่เป็น PKW ก็ได้ครับ ลบ log KW เนี่ยก็คือ PKW ใช่ไหมอันนี้ก็ใส่เป็น P แทนโอเคนะครับ ปรับสูตรตรงนี้นะจะได้สามารถอ้างอิงกับกราฟได้ง่ายๆครับ ข้อนี้เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าต้องคำนวณตัวเลขยุ่งยากนะครับ แต่จริงแล้วปรับสูตรนิดหน่อยครับให้มันตรงกับกราฟเนี่ยสามารถคำนวณได้ง่าย ๆเลยนะ แล้วตรงนี้ครับ ในเมื่อตรงนี้เนี่ยมันเป็น log นะครับ มันเป็น log เราสามารถครับเอา2เนี่ยที่เป็นเลขยกกำลังตรงนี้ ย้ายมาไว้ข้างหน้าตรงนี้ได้ใช่ไหมย้ายไว้ข้างหน้าได้นะครับ ก็จะกลายเป็นว่า pKw เนี่ยครับ มันจะเท่ากับ 2 นะครับ 2 นะ ลบ log ไฮโดรเนียมไอออนครับ อันนี้นะครับมองเป็นก้อนหนึ่งนะ เราย้ายนะครับเลขยกกำลังเนี่ยมาไว้ด้านหน้าสุดครับ ก็เลยสามารถเขียนเป็น 2 คูณกับลบ log ไฮโดรเนียมไอออนได้ครับ อันนี้หลักการพื้นฐานของ log ทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ทำนองเดียวกันครับ จะเขียนเป็น 2 คูณกับลบ log ไฮดรอกไซด์ไอออนก็ได้ครับโอเคนะครับ เป็นอย่างนี้ก็ได้ ทีนี้ไอ้ลบ log ไฮโดรเนียมไอออนเนี่ยครับ มันก็คือค่าของ pH ใช่ไหม pH นะครับ pH เนี่ย มันคือลบ log ไฮโดรเนียมไอออนครับ ส่วน pOH เนี่ยครับคืออะไรครับ pOH ก็คือลบล็อกไฮดรอกไซด์ไอออนใช่ไหม เราก็สามารถแปลงนะครับไอก้อนในวงเล็บตรงนี้ครับให้กลายเป็นค่า pH เลยก็ได้ครับ ก็จะเท่ากับ จะได้นะครับว่า pKw ตรงนี้เนี่ย มันเท่ากับ 2 ครับ คูณกับค่า pH ครับ โอเคนะไอตรงนี้นะครับลบล็อกไฮโดรเนียมไอออนเนี่ยอ้างอิงจากตรงนี้สามารถเขียนเป็น pH เลยก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ทำนองเดียวกันครับ อ้างอิงนะครับจากตรงนี้ใช่ไหมก็สามารถเขียนเป็น pOH ก็ได้ จะได้ว่า pKw นะครับเท่ากับ 2pH หรือว่า 2POH ครับ โอเคครับ ปรับสูตรแค่นี้ก็สามารถคำนวณตัวเลขได้ง่ายๆแล้วครับ พื้นฐานตรงนี้เนี่ยหลายคนนะครับอาจจะเข้าใจดีอยู่แล้ว แต่ว่าหลายคนเนี่ยยังไม่เข้าใจที่มาที่ไปของมันนะครับ ก็เลยเขียนสรุปให้แบบนี้นะ ซึ่งสูตรตรงนี้ครับ สูตรตรงนี้เนี่ย สามารถอ้างอิงได้นะครับในทุกๆอุณหภูมิครับ เพราะว่าสูตรตรงนี้มาจากหลักการนะครับที่ว่าไฮโดรเนียมไอออนมีความข้นเท่ากับไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับ หลักการนี้ก็เป็นจริงในทุกๆอุณหภูมินะครับสำหรับการแตกตัวของน้ำบริสุทธิ์นะโอเคนะครับ ดังนั้นใช้สูตรตรงนี้เนี่ยคำนวณครับได้ในทุกๆอุณหภูมิของกราฟนี้เลยครับ กราฟนี้ครับ choice แรกเนี่ยเขาบอกว่าที่ 20 องศาเซลเซียสจะมีค่า pH เท่ากับ 7 จริงไหมครับ เราก็ดูก่อนว่า 20 องศาเซลเซียสเนี่ยมี pKw เท่าไหร่ครับ ตามกราฟนะครับ pKw เนี่ยที่ 20 องศาเซลเซียสนะครับ มันจะอยู่ที่ 14.1 ครับ 14.10 นะโอเคนะครับ ดูตามกราฟนะครับ 14.10 ครับ เราก็แทนค่าเลยครับ จากสูตรตรงนี้ครับ จะเห็นว่าเราต้องการหา pH ใช่ไหมหา pH จากข้อมูลที่โจทย์ให้มาคือ pKw ครับ ใช้สูตรตรงนี้เลยครับ pKw เท่ากับ 2pH ครับ pKw นะเท่ากับ 2pH pKw ที่ 20 องศาเซลเซียสคือ 14.1 ครับ 2 ครับ แล้วตรงนี้ก็ติด pH ไว้ใช่ไหมก็คิดออกมาครับ เอา 2 ไปหาร 14.1 จะได้เท่าไหร่ครับ จะไม่ได้เท่ากับ 7 เป๊ะๆนะครับ เห็นไหมก็ถือว่าข้อนี้ผิดนะครับ โอเคนะ จะเห็นครับว่าตัวเลขเนี่ยมันก็แค่การหาร 2 ทั่วไปเลยครับในการคำนวณ pH นะ ไม่ได้คำนวณยุ่งยากอะไรนะครับ พอเราปรับสูตรเสร็จเนี่ย ก็ใช้หลักการตรงนี้ได้เลยครับ เอา 2 ไปหารก็สามารถคิดได้เลยครับว่า pH มีค่าเท่าไหร่นะครับ เพราะโจทย์เนี่ยให้ pKw มานะ ทีนี้ choice 2คิดไงครับ choice 2เนี่ยครับไม่ถามถึง pH นะครับ ถามถึงความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนครับ choice 2เนี่ยเราดูก่อนว่าที่ 30 องศาเซลเซียสมีค่า pKw เท่าไหร่ครับ อันนี้เช็คจากกราฟได้ใช่ไหม30 องศาเซลเซียสคือตรงนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเลื่อนกราฟขึ้นไปดูนะครับพอตามกราฟดูนะ มันจะตรงกับเส้นนี้ครับ คือ 13.8 ครับ อันนี้นะครับ 13.80 นะ มันคือที่ 30 องศาเซลเซียสครับ ลองไล่ตามกราฟดูนะครับ 30 องศาเซลเซียส pKw เนี่ยเท่ากับ 13.8 เราสามารถใช้สมการนี้ครับในการเช็คได้ สมการนี้ครับเราสามารถบอกว่า pKw เท่ากับ 2 ครับ คูณกับลบล็อก ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนครับ อันนี้อ้างอิงมานะครับจากสมการนี้นะเห็นไหม สามารถเช็คได้ครับในเมื่อกราฟเนี่ยบอกนะครับว่า PKW นะครับที่ 30 องศาเซลเซียสเท่ากับ 13.8 นะ เราลองใช้สูตรนี้ครับแทนค่าเนี่ยความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนนะครับที่ choice ให้มาเนี่ยครับแทนค่าลงไปตรงนี้ และเช็คดูครับว่ามันได้ 13.8 เนี่ยตามกราฟหรือเปล่าครับถ้าได้เท่ากันเนี่ย choice นี้ก็ถูกใช่ไหมเช็คอย่างนี้เลยก็ได้นะโอเคนะครับก็แทนค่าดูเลยครับ2นะครับคูณกับลบ log แล้วไฮโดรเนียมไอออนเนี่ยครับแทนตามที่ choice ให้มาครับก็คือ 10 ยกกำลังลบ14ครับ ลบ14นะโอเคนะครับด้วยความที่ตรงนี้ครับมันคือ log ใช่ไหมเอาเลขยกกำลังเนี่ยย้ายไปตรงนี้ก็ได้ครับ ก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็น2ใช่ไหมคูณกับ14ครับ14นะ log 10โอเคนะครับย้ายเลขยกกำลังมานะแล้วลบๆตรงนี้ก็เป็นบวกครับก็เลยกลายเป็น14 log 10ซึ่งแน่นอนครับว่า log 10เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ1ครับ log 10มีค่าเท่ากับ1นะอันนี้ก็เลยจะกลายเป็น2คูณกับ14ครับได้เท่ากับ28ครับ ตรงนี้เราคำนวณมานะครับจะได้ว่า PKW เนี่ยมันได้เท่ากับ28ครับแต่ว่าในกราฟเป็นไงครับในกราฟเนี่ยมันแค่ 13.8 นะครับตัวเลขไม่ตรงกันนะคิดเนี่ยครับเอาตัวเลขเนี่ยความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนนะครับจาก choice เนี่ยครับ10ยกกำลังลบ4เนี่ยแทนค่าเข้าไปครับผลปรากฏว่าได้ PKW ครับเท่ากับ28ไม่ตรงกับกราฟ choice นี้ก็เลยผิดนะครับ โอเคนะจะเห็นว่าตัวเลขตรงนี้ก็คำนวณไม่ยากนะครับเข้าใจหลักการเรื่อง log เนี่ยแล้วก็ตัวเลขมาเปรียบเทียบกับกราฟดูก็สามารถเช็คได้แล้วนะส่วน choice 3ครับ choice 3เนี่ยเป็นการถามถึงไฮดรอกไซด์ไอออนนะครับไฮดรอกไซด์ไอออนครับก็ดูจากสมการนี้ได้เหมือนกันครับเพราะว่า PKW เนี่ยมันก็เท่ากับ2นะครับคูณกับลบ log ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนเหมือนกันครับมันก็จะมีสูตรนี้ด้วยใช่ไหมเป็น PKW นะครับเท่ากับ2ครับคูณกับลบ log ไฮดรอกไซด์ไอออนนะ โอเคนะครับอันนี้ก็สามารถคิดหาไฮดรอกไซด์ไอออนได้เหมือนกันครับแต่ว่าข้อนี้เนี่ยเนื่องจากตัวเลขที่ให้มาครับมันคือ10ยกกำลังลบ7นะครับไอตัวเลขตรงนี้คุ้นๆไหมครับว่าเป็นของที่อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ10ยกกำลังลบ7มันคือของที่อุณหภูมิ25องศาเซลเซียสนะครับเราต้องจำได้อยู่แล้วนะครับว่า25องศาเซลเซียสเนี่ย ความเข้มข้นครับของไฮดรอกไซด์ไอออนแล้วก็ไฮโดรเนียมไอออนเนี่ยครับมันจะเท่ากับ10ยกกำลังลบ7นะครับเป็นค่าครับของที่25องศาเซลเซียสไม่ใช่40องศาเซลเซียสนะครับข้อก่อนหน้าเนี่ยก็ให้ข้อมูลไปแล้วนะครับดังนั้นอันนี้เนี่ยไม่ต้องเสียเวลาเช็คก็ได้ครับในแต่ละอุณหภูมินะครับความเข้มข้นเนี่ยของไฮโดรเนียมไอออนกับไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ยครับในแต่ละอุณหภูมิมันจะไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นอันนี้เนี่ยเป็นตัวเลขของ25องศาเซลเซียสไม่ใช่ของ40องศาเซลเซียสก็ไม่ต้องเสียเวลาคิดก็ได้ครับถือว่าผิดได้เลยนะ โอเคนะครับตัวเลขมันไม่ควรจะเหมือนกันนะครับในแต่ละอุณหภูมินะข้อ4ครับคราวนี้ก็มาหา pH นะครับกลับมาใช้สูตรนี้ใหม่นะ ที่ 50 องศาเซลเซียสครับ 50 องศาเซลเซียสเนี่ยดูที่กราฟนะครับ PKW เท่าไหร่ครับ 50 องศาเซลเซียส ตรงนี้นะครับ 50 องศาจะเท่ากับ 13.5 ครับ PKW นะครับเท่ากับ 13.5 ครับ เราก็คำนวณสามารถคำนวณหานะครับ pH ได้เลยครับ ก็2ไปหารใช่ไหมค่า PKW ที่เราดูจากกราฟนะ จะได้ pH ครับ เท่ากับ 13.5 หาร 2 นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ จะได้เท่ากับ 6.75 ครับ ตรงตามที่ช้อยให้มานะครับ ก็ตอบข้อ 4 ได้เลยครับ โอเคไหมก็ตอบข้อ 4 นะครับ ส่วนข้อ 5 ก็คำนวณเหมือนกันนะครับ PKW มันเท่ากับ 2 POH ด้วยใช่ไหมก็สามารถคำนวณหา POH ได้เหมือนกันนะ เช็คจากกราฟนะครับว่า 60 องศาเซลเซียสเนี่ย มันมีค่า PKW เท่าไหร่ แล้วก็เอา 2 ไปหารครับ ก็ได้ POH เหมือนกันนะโอเคนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหลักการทำที่ไม่ยากมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าใจนะที่มาที่ไปครับของสูตรที่พี่ยกเอามาให้นะครับคำนวณคิดเลขก็คิดเลขได้ง่าย ๆนะครับ ลองไปทบทวนกันดูนะครับสำหรับข้อนี้นะ ไม่ยากมากแต่ว่าต้องมีความเข้าใจนะครับในเรื่องของการแตกตัวของน้ำนะ ก็จบไปแล้วนะครับ ใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับ มาติดตามที่แฟนเพจ MegaChem คลายทุกปมในเคมีม.ปลายนะครับ หรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับ ติดตามได้ 2 ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับ ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับ อยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับ ที่มีการสอนอย่างละเอียด แล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับ ก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับ ตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับ เนื้อหาครับก็แบ่งเป็นม.4 ม.5 ม.6 นะครับ การเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับ ตามหลักสูตรล่าสุดของสสวท แล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับ พี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะ พี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับ เนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับ ตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับ ในสนามสอบ 9 วิชาสามัญและ PAT2 นะครับ น้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะโอเคนะครับ ซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงาม รวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับ เวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการเอาโจทย์นะครับ มาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะ เพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับ ว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับโอเคนะครับ ตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ เรียนในกลุ่ม Facebook ครับ ดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหมซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียน 3 ปีครับ ภายใน 3 ปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับ ไม่มีการนับ ไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับ เรียนได้เต็มที่เลยครับใน 3 ปีนะ แล้วก็ที่สำคัญครับใน 3 ปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับ พี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับ ใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทางแฟนเพจนะครับ หรือว่า add มานะครับที่ Line ID megachem12 นะครับสามารถมาสมัครเรียนนะครับได้ 2 ช่องทางนี้นะ หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวคอร์สนะครับก็มาสอบถามนะครับได้ทาง 2 ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ